รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับช่อง 11 นะครับคนดังนั่งคิดครับผมบัญชาแก้วนวลศรีทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ วันนี้เรามีประเด็นทางการเมืองนะครับประเด็นร้อนนะฮะที่จะมานำเสนอกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ดรนะครับ Natthaphon Rattanasrimeta นะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับผมท่านเป็นอาจารย์ประจำวิชารัฐศาสตร์นะครับท่านสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ท่านครับวันนี้ผมมีนะฮะประเด็นที่จะมาขอความคิดเห็นนะฮะและให้ท่านแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองในวันนี้นะครับวันนี้นะครับเวลา 4 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับทีมข่าวของเรานะครับได้รายงานมาว่ามีทหารนะครับได้นำรถเทรลเลอร์นะครับและขนบังเกอร์นะครับอันใหญ่มากนะฮะท่านครับ
ครับผม
มาขวางไว้บริเวณสะพานผ่านฟ้านะฮะและบริเวณนั้นมีร้านขายแฮมเบอร์เกอร์นะฮะและจะต้องส่งแฮมเบอร์เกอร์นี้ให้กับลูกค้าทุกวันนะครับแต่วันนี้สร้างความวุ่นวายให้กับร้านแฮมเบอร์เกอร์นี้เป็นอย่างมากครับเพราะว่า ไม่สามารถที่จะขนสินค้านะครับผ่านออกไปได้นะครับเพราะว่าต้องติดบังเกอร์นะฮะที่ ปิดทางจราจรเข้าออกนะครับทางด้านหน้าร้านและหลังร้านนะครับตลอดยาวไปจนถึงนะครับถนนมัฆวานรังสรรค์นะครับ
ครับผม
ครับ ท่านครับและเวลา หลังเที่ยงคืนนะครับก็มีเฮลิคอปเตอร์ครับท่านครับบินวนเวียนอยู่บน กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกปปสและนปชนะครับ
ครับผม
บินวนเพื่อตรวจดูสถานการณ์นะครับท่านครับท่านคิดว่าท่านมีวิธีการใดครับที่จะยับยั้งนะฮะหรือหยุดยั้งกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศชาติและก็พี่น้องประชาชนที่จะต้องทำงานไปทำงานทุกเช้าทุกเช้าอย่างนี้ท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับม็อบในครั้งนี้อย่างไรครับ
ถ้าพูดถึงม็อบนะครับในสมัยนี้ ความคิดเห็นของผมนะครับก็คือว่า จากการที่มีม็อบผ่านๆมานะครับเรา
ครับ
ใช้วิธีการที่ ละเมียดละม่อมมา
ละเมียดละม่อมไม่ใช่ละเมียดละไมเหรอครับ
มากแล้วนะครับ หรือ
เอางี้ดีกว่าครับท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับม็อบที่จะมาสร้างความวุ่นวายให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติของเราอย่างไร
ครับผม ครับสำหรับ ม็อบนะครับในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นม็อบที่ใหญ่มากครับซึ่งก่อให้เกิดความ
ครับ ครับผม
เสียหายต่อประเทศหลายแสนล้านบาทครับ
ครับผม
ซึ่งการที่เราจะสามารถทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ หรือว่า จัดการม็อบในครั้งนี้ไปได้นะครับ เราจะต้องใช้วิธีการทำความสะอาดครับ
ทำความสะอาดที่เรียกว่า Cleaning Day ใช่ไหมครับ
ครับ เป็นการ Big Cleaning Day ครับ
บริกด้วยนะฮะ
ใช่ครับเป็นการทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่ครับ
ใหญ่นะแสดงว่าใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ โอเคครับ
ใหญ่แน่นอนครับครั้งนี้ครับ
อย่างไรครับท่านอธิบายครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับได้ติดต่อกับขสมกนะครับ ในการขอยืมเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
ฮะตอนนี้ขสมกของเราบริษัทขนส่งมวลชนนี่มีเฮลิคอปเตอร์ให้บริการกับประชาชนแล้วเหรอครับ
ครับ ครับ ครับมีแล้วครับสำหรับ
อ๋อมีแล้วนะฮะ
ประชาชนที่จะต้องผ่านนะครับ ในบริเวณที่เป็นม็อบนะครับ
แล้ว อ๋อแล้วอัตราค่าโดยสารอย่างไรครับ
อัตราค่าโดยสารตอนนี้ยังไม่คิดนะครับเป็น
ยังไม่คิดด้วยนะประเทศไทยเรา
ใช่ครับ
รวยมากใช่ไหมฮะ ฮะ
แน่นอนครับรวยมากครับ
โอเคครับ ครับผมต่อครับ
ครับ วิธีการนะครับก็คือให้หน่วยคอมมานโดนะครับ ที่ฝึกมาอย่างดีนะครับเข้าไป
ครับ ครับผม
นั่งอยู่ที่บริเวณใบพัดเฮลิคอปเตอร์ครับ
โอ้โหนะแค่ลมบนก็แรงมากเลยครับแต่ไปนั่งบนโอ้โห
ใช่ครับผม
หน่วยคอมมานโดของประเทศไทยนี่เยี่ยมมากเจ๋งมากครับ
ครับ
ฮะ
ให้หน่วยคอมมานโดนะครับ โปรย สิ่งที่เรียกว่าดอกไม้ครับ
ดอกไม้ในที่นี้แปลความหมายคืออะไรครับใช้แทนสัญลักษณ์อะไรครับ
เป็น ดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าดอกบอมครับ
ชนิดหนึ่งด้วย ดอกบอมบอมที่แปลว่าระเบิดเนี่ยเหรอครับ
แน่นอนครับระเบิดนี่แหละครับ
โอ้นะฮะ
โดยการ
ไม่เราไม่ต้องชุมนุมกันอย่างสันติวิธีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเรานะครับไม่ได้มีเจตนานะครับ ที่จะทำร้ายผู้ชุมนุมนะครับ ทั้งกกปส
อืม
กปปส ขสมก นปช
โอ้
สปช
สปชเดี๋ยวนะครับสปชนี่คือประสบการณ์ชีวิตใช่ไหมครับ
ครับ เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตครับ
โอเคนะฮะ ประสบการณ์ชีวิตของพี่น้องประชาชน นะครับ
ครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับจะได้รับประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่แน่นอนครับ
ครับผม
โดยการให้โปรยบอมลงมานะครับ จากใบพัดเฮลิคอปเตอร์ครับ
ใบพัดเฮลิคอปเตอร์นะฮะ
ครับเพื่อมาทำลายสิ่งกีดขวางครับ ที่ม็อบของเรานะครับ ได้เอามากีดขวางเส้นทางจราจรเอาไว้ครับ
ครับแล้วท่านคิดว่าดอกไม้ที่ท่านเรียกว่าบอมนี้เมื่อโปรยลงมาถึงพื้นดินนะฮะหรือว่าถึงกลุ่มผู้ชุมนุมท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับผม ครับผม คือครั้งนี้นะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเราไม่มีเจตนานะครับ ที่จะทำร้ายกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ที่เป็นมนุษย์ตาดำๆนะครับ
มนุษย์ตาดำๆด้วยพี่น้องประชาชนของเราที่รักนะฮะ
ครับผม เรามีเจตนาเพียงแค่ทำ Big Cleaning Day นะครับ ใส่บังเกอร์นะครับ หรือว่า
คือทำความสะอาดภายในกรุงเทพใช่ของเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายกลุ่มผู้ชุมนุมแต่อย่างใดครับ
อื
เป็นเพียงแค่การ
ม
ทำความสะอาดจุดที่
เอางี้ดี ครับ
ปกปิดไว้ครับ
เอางี้ดีกว่าเรามาพูดถึงตรงนี้เลยดีกว่าครับเมื่อดอกไม้ที่เรียกว่าบอมเนี่ยหล่นลงมาถึงพื้นฮะท่านคิดว่าจะสร้างปัญหาหรือว่าเกิดวิกฤตอะไรกับพื้น
ครับผม ครับผม ครับผม
ผิวของ ในพื้นที่กทมของเราดีกว่านะฮะในกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับสำหรับพื้นผิวนะครับจะทำให้ปรับระดับพื้นผิวของถนนในกรุงเทพนะครับจากถนนที่มีการขรุขระขรุขระนะครับ
อืม ครับก็จะขรุขระมากกว่าเดิมใช่ไหมครับ
แต่ว่ามันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะทำถนนใหม่ครับ
ฮะ
เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราโปรยบอมลงไปแล้วนะครับให้เรานึกถึงนะครับ
ครับ นึกถึงอะไรครับท่าน
อุกกาบาตช็อกโกแลตขนาดใหญ่
อุกกาบาตช็อกโกแลตโอแม่เจ้า
ที่ตกลงมา
ทุ่งข้าวสาลี
ทุ่งข้าวสาลีครับเป็นอุกกาบาตช็อกโกแลตขนาดใหญ่นะครับตกลงมาที่ทุ่งข้าวสาลีนะครับแล้วก็บู๊กลายเป็นโกโก้ครันช์เลย
โอเคครับ ครับผม ครับ โอโกโก้คันอ้าวน้องโกโก้คันนี่สีอะไรครับสี
แน่นอนครับ ออกเป็นสีน้ำตาลดำๆครับ
น้ำตาลดำๆนะ
ครับอาจจะออกสีแดงๆนิดๆเป็นช็อกโกแลต สเปนอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ผสมไวน์แดงนะครับ
นะครับนี่ก็เป็นการยับยั้งอย่างหนึ่งนะฮะของ
ซึ่ง ครับ
แนวคิดของท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะฮะ Natthaphon Rattanasrimeta ของเรานะครับ
ครับ โหผมศึกษามาดีเรื่องนี้ผมศึกษามา
ครับผม โอเคนะครับวันนี้เราก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่าน
ครับผม ครับ
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ณัฐพลรัตนศรีเมธานะครับ
ครับเจอผมได้นะครับธรรมศาสตร์มธรรมศาสตร์นะครับ
ธรรมศาสตร์นะฮะท่านสอนอยู่ที่ภาควิชารัฐศาสตร์นะครับ
รัฐศาสตร์โอ้ผมปกครองคนเก่ง
ครับผม นะครับ
ปกครอง
โอเคครับขอขอบคุณปลาสลิดบางบ่อนะฮะบางบ่อก็ไม่ปลาสลิดนะฮะแล้วก็ตาเทพพนมนะฮะอมเรียนแล้วหลับตานะครับผมทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อนครับผมบัญชาแก้วนนทรีและท่านนะครับศาสตราจารย์ดรนะฮะ
เนี่ยโอ้โห ผมเนี่ย สุดยอด ครับ
Natthaphon Rattanasrimeta ครับขอลา
ครับผม
กับท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
Let your body rock till you reach the top. Come beside me now, I can show you how. You can feel my love, I can read your love. Touch my heart again, again and again. You take me to paradise and I see it in your eyes. I think I'm falling for you. Give me reason to go higher, relight my fire. Ooh.